สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่YUGI ARC V นะครับวันนี้เรามาได้ deck Bringer of Chaos นะครับหรือว่า deck ของยูกิอาร์เทมนะครับผมแต่ว่า ไม่มีเทพนะครับ ไม่มีสามเทพมายานะฮะ การค่อนข้างดีนะครับผม อัญเชิญนี่เลยครับ Breaker the Magical Warrior ครับผม เอฟเฟกต์นี่ครับสามารถวางนี่นะครับวาง Magic Counter ได้1เม็ดนะครับ แล้วถ้าเกิดเอาถอดออก พลังจะลดลงไป 300นะครับ แต่ว่าจะสามารถทำลายการ์ดไว้กับไอ้ฝ่ายได้1ใบ โอ้ค่อนข้างดีอยู่นะ ก็โจมตีเลยแล้วกันนะครับ อานกตี ตายไปซะ จอมเวทกาลเวลาคู่ต่อสู้ครับผมเป็นโจนุจินะครับ โจอี้วิลเลอร์นั่นเอง อ๋ออะไรวะเนี่ย มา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 เจอกันหน่อย 1,500เรา1,600นะครับ แต่ว่าฝั่งนู้นอาจจะมีไม้ตายอะไรหรือเปล่า งั้นอัญเชิญนี่แล้วกัน ไมเชียนวอลคิเรียนะครับผมกลับใจครับผม สามารถควบคุม monster อีกฝ่ายหนึ่งใบ จะมี Mirror Force หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่ามี โจมตี โอเค เอานี่ไง ลดพลัง <laughs> ลดไป100ไม่คุ้มเลยนะครับอย่างนี้ มันจะลดตามจำนวนลูกเต๋านะครับ ดาวละ100เมื่อกี้มีแค่1ดาวก็เลยลดไป100เดียว5ตีครับผม สวยงาม และ turn end มันจะยืมแค่ turn เดียวนะครับ จบ turn ก็กลับไป สองเวยว่ะ โอ้โห Meteor Dragon เรียบร้อย เอ๊ะ ไม่ใช้ ไม่ใช้ เข้าไปแค่200เอง รับไปเถอะ รอ เชิญนี่เลยแล้วกันครับผม สกิลเลตโจมตีครับผม1,900ตีเยอะกว่า โอ้โหอย่างชอบเลยจังหวะนี้ เข้าไป300อีก ได้ รีมูฟเลยครับ ในเมื่อมีแสงและมืดอยู่ในสุสานวอลคิเรียกับ Magical Warrior แสงและความมืดนี่ครับ เรียกเขาโซเยอร์ แต่ว่าไม่สามารถเข้าสู่ Battle Phase ไปแล้ว เพราะว่าเข้าไปแล้วเนี่ย จะใช้เอฟเฟกต์แทน Remove Monster ได้1ตัวละ1 turn turn ละ1ตัวนะครับ Remove ได้ รอ อ้าว ฟิวชั่น แต่ไม่มีวัตถุดิบให้ฟิล จบแค่นี้แหละเพื่อน 3,000 ตีครับผม และ 1,900 ตีครับ 1,900 ตี ตายไปซะเพื่อน สวย และ turn end แล้วก็ไปเจอคู่ต่อสู้ต่อไปครับผม มาครับคู่ต่อสู้ต่อไปนะครับอิชิสึอิสตรานะฮะพี่ของมาลิกนะครับผม เอาวะ การค่อนข้างดีอยู่นะเชิญด้วยเตรียมโจมตีครับผม หมอบการเพิ่ม1ใบ มันฝั่งมัน deck มันเป็น deck อะไรนะ deck ผู้พิทักษ์สุสานปะ ใช่ครับผม หลังเท่ากันอีกมีเอฟเฟกต์ขึ้นมือด้วยจบ turn เผ่าผู้พิทักษ์สุสานนะครับ Gatekeeper ค่อนข้างดีเลยทีเดียว 1,500เรียบร้อยดีครับ 1,100 1,500อีก มารอ อันเชิญเนี่ยแหละอีกรอบ นั้นใช้เอฟเฟกต์ นะครับขอทำลายเจ้านี่แล้วกัน บอกให้มัน1,100มีเวทฉับพลันด้วยไหม จากนั้นโจมตีครับผม 1,900ตี เข้าไป900และ turn end มา อะไรนี่ฟื้นขึ้นมาอีกมาตั้งรับนี่ครับ พลังดันเท่ากันอีก สองเวย โอ้โหทำลายกันง่ายเลยทำลายกันง่ายๆเลยทีเดียว เราอยากลงแบ็กมิเชียนให้ได้อะ บาโฟเบตออกมาทำไมวะเนี่ย พลังเท่าไหร่1,500ชุบชีวิตดีครับ อยากลงแบ็กมิเชียนให้มากสกิลเลตเมเชียนมาอีกรอบ โจมตี 1,900ตีครับ เข้าไป400นี่ถ้าเล่น life point 4,000นี่เราแพ้ไปแล้วเนี่ย life point เหลือ 4,000 แล้ว แต่พอเดินว่าเกมนี้มันเล่น 8,000นี่ครับ รอ โอ้ยมีแต่การ์ดที่สามารถใช้งานเมื่อมีแบ็กมิเชียน แต่ดันไม่มีแบ็กมิเชียนบนสนามต้องหาวิธีลงครับ ถ้าใช้การ์ดเวท3ครั้งไอ้ตัวนี้จะสามารถเก็บ magic counter ได้3ครั้งเนี่ย เราสามารถสังเวยเรียกแบ็กมิเชียนได้เลยนะครับ ต้องใช้การ์ดเวทอะแต่การ์ดเวทเราใช้ไม่ได้เลย อีกแล้วเหรอ มาตั้งรับอีกแล้วเหรอ โจมตีไปก็ไม่เกิดผลแนวทางเท่ากัน เราแล้วเนโคเล่ พลังรับ 2,400ขออีกใบหนึ่ง 1,500ไม่ไงเข้าไป1,100ขอกาเซลอ้าวสวยเอาชิบหายอ๋อ อุตส่าห์ได้ ว่าอุตส่าห์มีเคาน์เตอร์3 เมตรแต่มันต้อง2เวยบนมือป่ะเฮ้ยหรือเรามี ชิบหายแล้วต้องรอ ไม่ได้แล้วอะ จบไอ้นี่ก่อน เป็นแบบตั้งรับ จบ turn ชิบหายแล้วครับนี่ รอ หมอบการ์ด1ใบ และสกิลเดตเมเชียนโจมตีฝั่งนู้นการ์ดมือไม่มีครับผม และจบ turn แถมมันมีเนโควาเล่เราไม่สามารถชุบชีวิตได้ โจมตีเข้าไปอีกฝั่งมันมี monster ลงก็เสร็จเราครับ นั่นแหละบังอาจผมหน้าไม่มีการ์ดบนมือจบ turn โจมตีเข้าไปฝั่งมันต้องแพ้แน่ครับผม ไม่มี monster ลงเสร็จเราดีครับ turn ต่อไปถ้าไม่มี monster ลงก็ชนะแล้วเราเนี่ย ตั้งรับว่ะ หมอบการ์ดเพิ่ม1ใบ นี่เราใช้กลับใจเราก็ชนะเนี่ย 1,900ตี 2,000 อีก แล้วจบ turn อีกแล้วเหรอ รอ มาวะ วาง Magic Counter 1 เมตรแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เลย ขอถอด ทำลายในโคเล่ครับผม ใช้เลยครับผมสังเวยครับ มาเลย Black Magician จากใน deck ก็ได้ หรือว่าจากสุสานก็ได้นะครับมาเลยเชิญแบบเตรียมโจมตี จากนั้นใช้นี่เลยครับผม Dark Magic Attack เมื่อมี Black Magician ทำลายการเวทกับดักอีกฝ่ายทั้งหมด ช่างมัน นั่นแหละ และโจมตีครับผม Black Magician โจมตี Black Magic นั่นแหละ จากนั้นเวชฉับพลันทำงานครับ การพิพากษาของพระเจ้าทำงานอยู่ใน สังเวย Black Magician ผมเรียก Black Magician of Chaos ออกมาได้Dark Magician of Chaos ก็มาดิเอฟเฟกต์ Black Magician of Chaos นะสามารถเอาการเวทขึ้นมือได้1ใบ โอ้โหโคตรดีจริงๆนะครับจังหวะนี้ โจมตีเข้าไป และ Direct Attack เดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปครับผมมาครับผมคู่ต่อสู้ต่อไปนะครับ My Valentine นะครับเจอกันหน่อยแล้วกันนะ มาโอ้การ์ดก็ดีอยู่นะ แต่ต้องดูนะฮะโอ้โหฝั่งนู้นแม่งหมอบซะเยอะเชียวเอาซะเรากลัวเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ไง เฮ้ยมันได้อย่างนี้ดีครับ แล้วจบ turn เฮ้ย เย็นเย็น ตีมาไม่เป็นไรแค่ 1,400 เรารับได้ครับ อะไรอีกอะ โถ่เอ้ยลุงนี้น่า ไม่เป็นไรละไม่ไหวละต้องกดใช้ครับรับแค่ 1,400 พอ เดี๋ยวเยอะไปเนาะมันจะเยอะไปนะ แค่นี้พอละ เชิญนี่เลย ใช้นี่ดาวหนึ่งแสง วาง1เม็ดแล้วก็ใช้นี่ครับผมโซเทเกอร์ทำลายมันแล้วก็ให้พลังชีวิตมัน1,000สวย2เม็ดละขออีกเม็ดหนึ่งนะครับจะเรียก Black Magician ได้โจมตี โอ้ย attack ไปตัวหนึ่งแล้วกัน และจบ turn นะ ดอ เชิญนี่รูปแบบเตรียมโจมตี ใช้เลยไหมใช้เลยแล้วกันนะฮะ เฮ้ยจริงไม่น่าใช้เนาะ สังเวยนี่ แล้วก็อัญเชิญจอมเวทบนมือแบบพิเศษ แล้วก็สามารถทำลายฝ่ายได้1ใบ นั่นแหละแล้วจากนั้นใช้นี่ไปสังเวยครับผม มาเลยเพื่อน เรียกเป็นแบ็กมิเชียน สวย โจมตี 2,500 ตี 1,600 ตีครับผม และ turn end เอาวะมาเว้ย ฮาร์ปี้นะครับเวทสนามฮาร์ปี้ฮันติ้งกราว รีมูฟยังไม่ได้นะฮะ1,600ตีก่อน นั่นแหละ2,500ตี ฝั่งนู้นไม่สามารถกันอะไรเราได้ครับ จบ turn คงไม่ต้องให้ถึงมือเขาโซเยอร์มั้งเนี่ย รอ ชุบชีวิตเหรอชุบใครอ่ะไม่ชุบหรอกโจมตีเลยแล้วกัน1,600ตีครับผม อ้าวกำ พลังนั้นเท่ากันอีก และ turn end turn นี้จะเป็น turn สุดท้ายของมันนะฮะ ทำลาย2,100ว่ะ ตอนนี้เราเรียกเขาโซเยอร์ได้แล้วปะถ้าแสงมียังวะ ไม่มีเหรอถ้าแสงไม่มีฮะ ขอเป็น ชุบชีวิตฝั่งมันมาบ้างแล้วกัน แบบเตรียมโจมตี ต้องเอฟเฟกต์ต้องทำลายนะฮะมันแหละ โจมตีพลังเท่ากันก็ตายคู่ไปซะ หลังจากนั้นแบ็กมิเชียนไดรักแอทแทคครับผมแบ็กเมจิกนั่นแหละ เรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้ต่อไปครับผม มาครับคู่ต่อสู้ต่อไปนะครับอีวิลมาริกนะฮะเจอหน่อยดีกว่านะครับผม โอ้ยเราแม่งไม่มี มีแค่ monster ตัวเดียวนะฮะแต่ว่าอยากได้ฟิวชั่นอะ ฟิวชั่นก็มีแค่ตัวเดียวอะเราไม่มี โอ้ย เราตัวฟิวชั่นคืออสูรมายากาเซลนะครับซึ่งคิเมรานั่นเองซึ่งเราไม่มี กาเซลแล้วก็บาโฟเบตยังไม่มีสักตัวเลยนะครับ1,900ตีก่อน โอ้เอฟเฟกต์แม่งดีด้วยทำลายตัวไหนไม่ว่าแล้ว พอเรา300อีกและจบ turn ไม่อยากให้ตัวนี้ตายเลย รอ ตั้งรับไปก่อนบิ๊กชิลกันเนอร์และโจมตีครับผม1,900ตี และจบ turn เฮ้ย1,800ว่ะ เสียใจด้วยเพื่อน เข้าไป800 2เวอร์2ตัวไป มาเลยเพื่อนแบ็กมีเชียน ชิบหายเข้าอีก300โจมตีครับผมแบ็กเมจิก นั่นแหละ เข้าไป700และจบ turn ถ้าเราเรียกตัวนี้มามันยังไม่มีการ์ดเวทอ่ะมันยังไม่คุ้มนี่ นี่ไงการเซลมาแล้ว รอบาโฟเบตมาเนี่ย โจมตี โจมตีก็ไป จริงๆเราชนะแล้วเนี่ยถ้าเราเรียก คาออสมาเนี่ย ถ้าเราใช้การ์ดเวทฉับพลันไปเนี่ย แต่เราจะให้โอกาสมันก่อนนะฮะ ไว้ turn หน้าแล้วกันค่อยล่าหัวมัน โอ้ นี่เราก็เล่นเลยดีกว่านะฮะจัดการมันเลยดีกว่า มาเลย ไม่มีเอฟเฟกต์ใช้ไม่ได้ มีปะ ก็เอาใบนี้ <laughs> ก็มีอยู่ใบเดียวนี่แหละ เข้าเราอีก300อีกเล็กน้อย ไม่เป็นไร 2,800ตีครับ ไลฟ้า รวม1,100อีก งั้น1,600ตีก่อนนั่นแหละ และจบ turn มาโฟเบตมาเถอะอู้เข้าไป500เลย ดักพลาสมาโซน ปิดฉากครับผม ไป อะไรฟะโอ้โห มีผนึกอีกนะฮะ ใช้แบบเตรียมโจมตีเลยแล้วกัน มีหน้าลงไว้ตั้งแต่แรก และจบ turn เฮ้ย เข้าไป500เข้าไป500 turn ต่อไปเราต้องชนะละมันไม่มี monster เลยเนี่ย โจมตีครับผม ตีได้ตัวเดียว แต่ก็เกินพอนั่นแหละเดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้ต่อไปครับผมมาครับมาถึงคู่ต่อสู้ต่อไปนี่ฮะชื่อดอกนะครับผมเป็นหนึ่งในคู่หูพาราดอกที่เคยสู้กับยูกิในภาคเดลิคิงดอมนะครับมา รอโหพลังโคตรเยอะครับไอตัวนี้แมงมุมพลัง 2,200 แต่ว่าตอนโจมตีมันต้องทอยเหรียญนะครับซึ่งก็ 50-50 นะฮะ เอาวะเอาแล้วทอยเหรียญ โอ้โหทอยถูกอีก แต่ว่าเราไอ้นี่กว่า เราจะไม่ยอมให้บิชิวการ์เนอร์ตายตอนนี้ นั่นแหละ รอ เชิญนี่รูปแบบเตรียมโจมตี วาง magic counter 1เม็ด เดี๋ยวรูปแบบตั้งรับโจมตีครับผม 1,900 ตี นั่นแหละเข้าไป400และจบ turn ถึงมันจะโจมตีมามันก็ต้องทอยเหรียญนะครับก็ยัง 50-50 นะครับ ทอยผิดบ้างเหอะ เอาโอ้ อย่างชอบเลย ลดไปโคตรเยอะเลยนะครับ อ้าว นี่ก็แหลมดีครับ ฟิวชั่นนะผม เอาราชาสัตว์สูงมือคนแล้วก็อสูรมายากาเซลนะครับฟิวชั่นเอามาราชาสัตว์สูงโทนแทนบาฟูเบตนะผมเอามาเป็นคิเมร่านะฮะ จากนั้นอัญเชิญนี่รูปแบบเตรียมโจมตี เมเชียนวอลคิเรีย 2001 ฮะ พลังยังน้อยกว่าอีกเหรอ โอ้ยผมละมองผิดผมคิดว่าพลังมัน 2004 แต่ไม่เป็นไรครับมันต้องโจมตีตัวนี้ก่อนวอลคิเรียต้องตายก่อนนะฮะ เอาแล้วสองเวย คาเซจิน สองเวยสองตัวเลยแล้วกัน ไหนๆพลังก็สู้ไอ้นี่ไม่ได้แล้วนะฮะคิเมร่า เอฟเฟกต์นะครับผมขอการ์ดเวทขึ้นมือหนึ่งใบ ฟิวชั่นก็ยังดีวะ และโจมตีครับผม28ตี ก็เป็น400เอ้า what อย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ลืมไปเลยเอฟเฟกต์มัน แต่ว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ1,400ชิบหายแล้ว ผมไม่มีทางเลือกครับ จ่าย life point ครึ่งหนึ่ง เรียกแบ็กมิเชียนมาเลย แต่มันสามารถทำให้เรา life ไอพลังโจมตีเหลือศูนย์ได้แค่ turn ละครั้งนะครับ ซึ่งมันทำไปแล้ว ไม่ มันยังทำได้อีกเรื่อยๆ โถ่เอ้ย เราจะสู้ยังไงวะเนี่ย แล้วจบ turn ลืมไปเลยคาเซจิน ลืมเอฟเฟกต์มันไปเลยเนี่ย ชุบชีวิตเหรอ ต้องรอเขาโซเยอร์มาวะ ชุบใครอ่ะ โจมตี 2,500ตีครับ อะไรอ่ะ ไม่มีแล้ว จบ turn ถ้าเราโจมตีพลังเราเหลือศูนย์นี่ยุ่งเลยนะ แพ้เลยเนี่ย ไม่ได้ มันออกจากเกมไปแล้วดิ จบ turn มาตั้งรับนะฮะพลังตั้งรับ 2,400ธาตุเลือดธาตุน้ำ 2,500 เท่ากันชิบหายแล้วครับ โอ้โห แพ้จนได้ ไม่เป็นไร ถึงแพ้แต่ก็หนุกดีนะครับ turn นี้ ตอนนี้ ตรงนี้เราหน้าวาง monster ป้องกันไปด้วยเนาะ ไม่เป็นไรเจอคู่ต่อสู้คนสุดท้ายคลิปนี้ครับผม มาครับคู่ต่อสู้คนสุดท้ายคลิปนี้นะฮะ ชื่ออะไรนะ มุโตยุกินะครับ เป็นร่างธรรมดานะ ไม่ใช่ร่างฟาโรนะครับ ซึ่ง deck อาจจะไม่เหมือนกัน 100% แต่ว่าก็ต้องมีการ์ดซ้ำๆกันบ้างแหละเนาะ มา 9ตีเลยครับผม 9ตี โอ้โห นี่ไง อันนี้เราก็มีนะครับ โกเลมหิน ไม่ใช่ deck เดียวกันแต่ว่าคล้ายๆกันนะครับ ต่อ เจอแบบเจอโจมตี โซเทคเกอร์ทำงาน ทำลายเจ้านี่เลย ให้มัน1,000เพิ่มไปคนละ1เม็ดนะฮะ magic counter โจมตี9ตี ตายไปซะ9ตีครับอีกครับผม และจบ turn มา เจอกันหน่อย หมอบการ์ดว่ะ โอ้ monster ต้องรับพลังเยอะด้วย การ์ดกับดัก แล้วไม่ได้ไม่เอาไม่ใช้ นี่ <laughs> มันจะเกรียนเกินวะเนี่ยใช้หน่อยแล้วกันนะฮะ ขอขโมยหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ระดมตีไปเลย 3,800 ตีครับผม เป็นการที่โคตรเกรียนนะครับ จาก life point 800แล้วขโมยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันเกรียนเกิน แต่เราก็ใช้นะฮะ และจบ turn เอาว่ะเท่านี้เราก็ครบแล้วนะฮะ3 เม็ดเรียบร้อย โอเคสามารถสั่งไว้เรื่อยแบ็คมิเชียนได้ละ สวย เยี่ยม สามารถเรียกได้2ตัวเลยเนี่ย มาให้หมด แล้วก็ใช้การนี้ Dark Magic Attack ไปให้หมดแล้วผมพวกการ์ดเวทกับดักทั้งหลาย โจมตี Black Magic ตีเข้าไปอีก และจบ turn จบ turn จบ turn ตั้งรับไปเลยคงทำอะไรไม่ได้แล้วเพื่อนนางฟ้าพานพรครับ จั่ว3โอ้ไม่มีการ์ดอะไรเลย โจมตีไปแล้วกัน 2,500 ตี ลาก่อนนะผม Black Magician Black Magic โอเควันนี้ก็มาเล่น deck ยูกิไว้เท่านี้นะฮะก็ไม่ได้ เล่น deck นี้นานนะครับก็เลยมาเล่นหน่อยนะครับเดี๋ยวผมทำ deck อะไรสามารถคอมเมนต์ได้เช่นเคยนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะเพราะว่าติดเรียนนะครับแต่ก็จะพยายามอัพเรื่อยๆบ๊ายบายจุ๊บๆ